สำหรับพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรนะครับที่ชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้เดี๋ยวคืนวันที่ สิบห้า สิบหก พบกันนะครับพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรนะครับ ย้อนกลับมาภายในพื้นแผ่นดินของเมืองลานาไทย ชมบทบาทจากมนต์เสกกุรนิสา เหล็กน้องบิ๊กน้องเอ็กกันต่อครับพี่น้อง
เจ้าพี่
เดี๋ยวดิ เสด็จพ่อ ก็มองว่า เราจัดงานแต่งงานพิธีได้เลยก่อนดีกว่าพระเจ้าค่ะคือรอเสด็จพี่กลับมาเนี่ย
ทำไมใจร้อนล่ะลูก
อีกตั้งยี่สิบปีหรืออาจจะนานกว่านั้นก็บอกเกรงว่าพ่อเจ้าสาวอาจจะตายซะก่อนนะพระเจ้าค่ะ
แน่
อืม เฮ้ยจังหวะเป๊ะเลยเนาะ
นี่ เขาจะตายได้ยังไงล่ะลูกเขาต้องรอลูกเขาแต่งงานก่อนนะ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะนวล
ตายเดี๋ยวตายพระเจ้าค่ะ
ขอบพระทัยมากนะเบคะที่ ช่วยเหลือชีวิตของหม่อมฉันเอาไว้แล้วที่นี่คือแผ่นดินอะไรเหรอเพคะ
ที่ที่นวลยืนอยู่ตอนนี้คือแผ่นดินลานาไทยจ้ะ
ลานาไทย ถึงแล้ว
เดี๋ยวหญิงจะพานวลนะขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อกับเสด็จแม่นะ
เพคะ
เอ้า น้องหญิงไปวิ่งเล่นที่ไหนมาเนี่ย ฮะ เข้าเฝ้าช้าจังเลย
หม่อมฉันถวายบังคมเสด็จพ่อและเสด็จแม่เพคะ
เจริญสุขนะลูก เอ่อเจ้ามาขึ้นเฝ้าพ่อเนี่ย มีธุระอะไรหรือเปล่าล่ะลูก
วันนี้หม่อมฉันได้ไปเดินที่อุทยานหลวงเพื่อจะเก็บดอกไม้มาร้อยมาลัย แต่หญิงเองนั้นได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีสิ่งของที่เสด็จพ่อนั้นตามหาอยู่เพคะ
สิ่งของที่พ่อตามหาอย่างนั้นเหรอลูก
เพคะ
เออมันคืออะไรกัน และเขาอยู่ที่ไหน
อยู่ทางด้านนี้เพคะ
ไหนพ่อขอคุยกับเขาหน่อย
หม่อมฉันนวลจันทร์ ขอถวายบังคมด้วยเพคะ
เงยหน้าขึ้นได้แล้วแม่นาง ชื่อนวลจันทร์อย่างนั้นเหรอ
สร้อยช้างสามเสียน มีสร้อยเหมือนเราเลย
ผมฉันจำได้เป็นของลูกเรานี่เพคะ
ไม่ผิดแน่
รู้ไง
แม่นาง
เพคะ
เจ้าเป็นใครกัน แล้วสร้อยเส้นนั้น ทำไมมาอยู่ที่เจ้าได้
หม่อมฉันนวลจันทร์เป็นลูกสาว ของพ่อพันเพชรกับแม่นวลปรางเพคะ
พันเพชรนวลปาง
สร้อยช้างสามเสียนเส้นนี้
มันเป็นทหารเรา
ไม่ใช่ของหม่อมฉันหรอกเพคะ แต่ว่าสร้อยเส้นนี้เป็นของผัวของหม่อมฉันเอง
ผัว
เพราะก่อนที่พี่ขวัญฟ้า จะให้สร้อยเส้นนี้กับนวลเอาไว้ พี่ขวัญฟ้าเคยบอกกับนวล
ขวัญฟ้า
ว่าไม่รู้ที่มาที่ไป แต่ว่าพี่ขวัญฟ้าเชื่อ ว่ามันต้องมีความสำคัญอะไรบางอย่าง พี่ขวัญฟ้าจึงขอร้องให้นวล เก็บสร้อยเส้นนี้ ให้เท่ากับชีวิตของนวลเลยเพคะ
ไม่ผิดแน่ ผัวของแม่นาง จะต้องเป็นลูกชายเราที่หายสาบสูญไป เราจำสร้อยเส้นนั้นได้ และตอนนี้ผัวของแม่นาง ที่ชื่อว่าขวัญฟ้าน่ะเขาอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้พี่ขวัญฟ้า อยู่ที่เมืองเชียงของเพคะ
เชียงของ
เชียงของ ถ้าอย่างนั้น เราจะเร่งให้คนไปรับตัวขวัญฟ้ามาขึ้นเฝ้าเรา
ไม่ได้นะเพคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ขวัญฟ้า ได้รับการแต่งตั้งเป็นถึงราชบุตรเขยแห่งแผ่นดินเชียงของไปแล้วเพคะ
ราชบุตรเขย
มันยากที่จะเข้าถึงตัวได้มากเลยนะเพคะ
เป็นราชบุตรเขย
เพคะ
แล้ว ต้องมีบุคคลสำคัญสิถึงจะพาเข้าหาเสด็จพี่ได้มีหรือเปล่า
ใช่ มีเพคะ มีแค่เพียงคนเดียวที่จะสามารถเข้าถึงตัวพี่ขวัญฟ้าได้เขามีชื่อว่าพี่ไอวันเพคะ
ไอ้วัน
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะเขียนจดหมายส่งให้พี่ไอวันก็แล้วกันนะเพคะ
ได้เสด็จพ่อ
นะจ๊ะ
ถ้าเช่นนั้นเรื่องนี้กระหม่อมทั้งสองเพทายพร้อมด้วยไพฑูรย์จะขอรับอาสาเดินทางเข้าสู่เชียงของกระหม่อมจะพาเสด็จพี่กลับมาให้ได้พระเจ้าค่ะ
อย่างที่เจ้าพูดจริงๆด้วย
เดี๋ยว
พ่อดีใจนะ
ไปคนเดียวได้ไหม
ไปสองคนสิ
เพราะอะไร
ต้องไปด้วยกัน
ขอบใจมาก
แต่กูไปได้ไหม
ในเมื่อเจ้าน่ะ เต็มใจที่จะไปตามหาพี่ชายของเจ้ามาขึ้นเฝ้าพ่อ พ่อดีใจนะเร่งเดินทางโดยปลอดภัยลูกพ่อ
อย่าได้ห่วงเลยพระเจ้าค่ะ
ทำไมคะ
กระหม่อมทูลลาก่อน
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
พี่ฝากเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วย
ตามพี่ขวัญฟ้ากลับมาให้ได้นะเพคะ
ขอบใจมากนะที่จะพาเสด็จพี่กลับมาหาเธอให้ได้ ไปเข้าเชียงของ
ทีหลังไม่ต้องรับงานเผื่อนะ
นี่
ไปด้วยกัน
ราชบุตรรีบไปแล้วก็รีบมา และไปคู่กันด้วยไว้ใจไม่ได้ทั้งคู่เลยไอ้สองคนนี้เนี่ย
เราไปไหนไม่ได้หรอกเพราะว่าท่านเป็นคนขับรถ
ทำไมอ่ะ
เธอต้องขับไป
ทีหลังกูไม่พาไปแล้ว